ดอกกุหลาบกำลังแตกพี่น้อง ดอกไม้ โอ้ยเมีย ตัดหญ้าบ่ทันได้แล้วอยู่ นี่ก็อาญะอยู่ <laughs> ตัดหญ้าบ่ทันได้แล้ว ไปนั่งบูใส่ยาย <laughs> ปานนั้นว่าสิมาตัดหญ้าซอย
ขาไปหาแกก็นั่งขาขึ้นหางเฉยเลย
<laughs> ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ยังทั้งพุ่นอีก
นั่งนั่งพูดอะไรป้าหยาหลายคักเลย
<laughs> เฮ้ยเมื่อย โอ้ยเอาหญ้าพี่น้อง มาเด้อมาเอาหญ้าซอยนะ ต้องยายจันหอม <laughs> ยายจันหอมสู้สู้ <laughs> พุ่นยังปลาพุ่นอีกแต่ต้องรอตาออดมาตัดพี่น้องแล้วเอารถไถตัด เอายายจันหอมสู้สู้ตาออด นี่ต้นดอกไม้ ดอกไม้ดอกไม้ นี่ก็ต้นดอกไม้พี่น้อง อันนี้จะเป็น ต้นแอปเปิล กำลังแตกดอก มัดไว้เพราะว่าไอ้ตอนนั้นที่ใกล้ปลูกเนาะ แอปเปิลกำลังออกดอกตอนที่ใกล้ปลูก แล้วต้นน้อยๆนึงจ้ะบัดนี้ พอแต่หิมะลงเนาะมันเลยล่ม มันล่มหิมะถมล่มก็เลยได้เอาอัน เสียกมามัดไว้ เสียกมามัดให้เรานั่นไว้เพราะว่าเราล่ม เอาให้เราตั้งหลักได้จักหน่อยก่อนต้นกำลังใหญ่ ปลูกหลายปีแล้วเด้จ้ะพี่น้องเพิ่งทำนี่แหละ แต่ว่าแห่งดกดกแอปเปิล เพราะว่าเราล่ม นี่จะเป็นต้นลิป สมสม สองต้นบ้านนี่บันไดหลายๆเด้อพี่น้องทางนี้กับบันได <laughs> นี่จะเป็นนั่นป้าหญ้าข้างล่าง นี่ก็ดอกไม้ ทลัดเสือข้างบน บันได แล้วเหรอบ่ยายคือบ่ทันได้แล้ว <laughs> เว้าผู้เดียว เว้าผู้เดียว อันนี้ต้นอัน อันนั้นได้พี่น้องต้นซูนซิกมันกำลังออกดอกดกดกดก กินดีกินบำรุงเลือด อันนี้ก็จะ เป็นสตรอเบอรี่มึงเลียหน่อยไก มาเอาอันสตรอเบอรี่พี่น้องเอาหญ้าออกจากสตรอเบอรี่ เนี่ย กำลังแตก ดอกกำลังสิเป็นหมากจ้ะคุณเต็มอยู่ โน้นนี่สิเป็นโน้นสตรอเบอรี่หมดเด้อจ้ะพี่น้อง จักหน่อยกลับมาแต่เมืองไทย ก็สิพามาเก็บสตรอเบอรี่ ผลมิตรหญ้า ย่านหญ้าถมมัน อืมโน้นนี่สิเป็นโน้นสตรอเบอรี่ใกล้ปลูกสตรอเบอรี่นะจ๊ะ ปุ่นฟังทางปุ่นกะดอกไม้ขึ้นอากลากอยู่ ท่านได้ตัด ต้องต้องมีตัวซอย <laughs> แฟน แฟนอยู่โรงพยาบาล <laughs> นี่สิเป็นโน้นสตรอเบอรี่ ถ้าบ่เอาหญ้าออกนี่ถมสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ก็สิบ่ใหญ่นะจ๊ะ ต้องได้เอาหญ้า ออกได้ตัดหญ้า นี่สตรอเบอรี่ก็กำลังขึ้นพี่น้อง ผัวบ่สำบายยายเพิ่นเลยมาซอย ปกติไอ้แฟนเพิ่นสิมีรถรถไถเนาะจ้ะขับบ่เป็น รถไถอันตัดหญ้า เบิ่งดอกไม้พี่น้องอันเพื่อนบ้าน ดอกไม้ ตรงข้ามบ้านยายจันหอมเพิ่นสิมาปลูกอัน เพราะว่าแผนเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดถนนตัดขึ้นมาเนาะจ้ะตัดนี่เพราะว่าส่วนมากใกล้สิขึ้นมาแต่ทางนี้เนาะ เพราะว่าถนนเส้นนั้นก็ให้เพื่อนบ้าน เพิ่นใช้ส่วนหลายเนาะเพราะอันบ้านที่เพิ่นเช่าใกล้น่ะเนาะอันนี้นี่บ่ทันได้ขึ้นได้อจ้ะพี่น้องเอ้ยนี่ มีแต่อันผักบุ้งฝรั่งได้อนี่จ้ะต้นตายผักบุ้งฝรั่ง นี่กำลังแทงหนอขึ้น พุ่นน่ะ มีแต่แนวเดียวเด้อพี่น้อง อ่ะ กำลังแทงหนอขึ้น เหยียบถิงก่อน พุ่นน่ะแม่นหมด อันนั้นอันอันนั้นเพื่อนบ้านไอ้ ปูเพื่อนไอ้แบ่งขายให้เนาะจ้ะขายบ้านให้ตะกี้เป็นบ้านปู ยายจันหอมยายจันหอมเพิ่นมาซอยเอ้าแมว <laughs> เลียนทวนทวน ดอกไม้ อยู่จังสี่ล่ะจ้านางไก่อยู่จังสี่ห้องดอกไม้กำลังงามพี่น้อง ดอกไม้กำลังงามเลย เบิ่งจ้ะทุกคนผักบุ้งฝรั่งกำลังขึ้น ทั้งหลังบ้านไกลด้วยเนี่ย ผักบุ้งฝรั่งกำลังขึ้น <laughs> ยอดอวบๆ อืม พุ่นนะ โอ้ดังโปะโปะโหลดผักบุ้งฝรั่ง ผักบุ้งฝรั่งแล้วจ้ะพี่น้อง อันคลิปที่แล้วนั่นไก่ว่าหน่อไม้ฝรั่งแล้วจ้ะขอโทษขออภัยเด้อเว้าผิด เพราะว่าไก่ก็บ่ค่อยฮู้เนาะจ้ะเรื่อง <laughs> เรื่องผักเรื่องหยังอยู่ต่างประเทศปานใดเนาะจ้ะ งวดที่แล้วว่าอันหน่อไม้ฝรั่งบ่แม่นจ้ะผักบุ้งฝรั่งเมืองเนี่ย ใส่ถุงมือบ่แม่นหยังเด้เนี่ยจะเฮ็ดสวน มึงยอด ได้ดึงถิงตัวพี่น้อง มันหลาย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะมึงเสียงหักเด้อจ้ะ มันก็เอ่อกำลังขึ้นแทงนองามทุกคน กำลังขึ้นแทงนอยางงามเลย อุ้ยคักขนาด พุ่น เอาไปแกงเทโพผักบุ้งฝรั่ง หักทิ้ง กำลังขึ้นเพราะว่าบ้านก็อยู่เทิงเขาเนาะพี่น้องไอ้ ไอ้หิมะเพิ่งละลายเลยขึ้นซ่าหม่องอื่นเพิ่นว่าแก่เมิดแล้วเนาะจ้ะ อยู่หลังบ้านเลยเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย หลังบ้านเลย